มาโอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb นะฮะก็อยู่ในเกม อาร์ โอ หรือว่า อาร์ โอ Origin เช่นเคยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์นี้ก็จะเป็นการอ่า ลองลองเขาเรียกว่าอะไรนะลองสร้างตัวนะครับแล้วก็มาเปิด สัตว์ แดงนะครับซึ่งผม ไปนั่งดูมาเนี่ยผมคิดว่า สวอตมันก็ มันเหมือนกันนะเว้ยเอออยากเล่นละอยากลองเล่นสวอตนะฮะอยากลองเล่น Knight นะครับ Knight ที่เป็นสายคินะครับสายตีคิเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับซึ่งผมจะบอกผมจะบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับชื่อทักซิดอสใช่ปะ
เจ้ารู้ไหมว่าอาชีพไหนเป็นที่เคารพมากที่สุดในทวีปมิกา
อาจจะไม่ได้เล่น อาจจะไม่ได้เล่นตัวนี้ตลอดนะครับเพราะว่า
ใช่แล้ว
ผมจะ
อาชีพนักผจญภัยนั่นเอง
สุ่ม นะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะสุ่มนะครับสุ่ม
อ่าข้าไม่ได้ชมเจ้าหรอก
สุ่มจนกว่าจะได้สัตว์แดงนะครับแล้วก็จะเล่นเนาะ สุ่มคือเวลยี่สิบสองปุ๊บก็จะสุ่มใช่ปะพอสุ่มปุ๊บ ถ้าเกิดได้สัตว์แดงนะครับก็จะเล่นนะฮะถ้าไม่ได้สัตว์แดงก็จะไม่เล่น
เป็นไง
ก็คือจะ
ยังต่อคือใครจากที่ข้า
ก็คือจะรีไอดีหาไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะได้อะเออเอาง่ายๆคือรีหาจนกว่าจะได้นะครับ
เป็นไงบ้างอะไรนะ คือข้าตั้งแต่เกิดเหตุ
ก็จะลองดูครับว่า มันมันจะทำได้หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะทำได้นะครับแต่อาจจะไม่อาจจะไม่ตรงสายหรือว่า อาจจะสุ่มมาเหมือนผมจะเล่นสายคีใช่ปะผมอาจจะต้องสุ่มซามูไรมานะครับสุ่มซามูไรมา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าผมไม่ได้ซามูไรผมก็จะไม่เล่นนะครับ
นาเจอเจ้าดู
หรือว่าเราอาจจะได้
นาใครเจ้า
อ่ากวางนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นซามูไรกับกวางนะครับที่ผมจะต้องที่ผมจะเลือกนะ
แถมลุยตอนนี้จุดเจ้าเอา
โอเคนี่ก็เวลยี่สิบสองแล้วนะครับผมก็จะไม่ทำ
มีสวนดอกไม้อยู่
quest ต่อละ
ดอกไม้ที่นั่นใหญ่กว่าคนอีกแน่
ผมก็จะไม่ทำ quest ก่อนแล้วแล้วผมจะไปเปิดอ่า quest เพชรอ่านี่เลยครับสัตว์เลี้ยงเลย
เจ้าคิดว่าเป็นเพราะดินหรือเปล่า ถ้าเอาแครอทไปปลูกที่นั่น
ซึ่งวันนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ โค้ดมาแจกวันนี้ก็จะมีประมาณ
มันจะโตขนาดนั้นไหมนะ
ก็จะมีโค้ดใหม่โค้ดใหม่นะครับอันนี้เป็นโค้ดใหม่เลยนะ mod ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่าแป๊บนึงนะผมดูโค้ดก่อนโค้ดใหม่ก็จะมีทั้งหมดห้าโค้ดนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เพื่อนๆก็พลาดอันไหนไปก็ลองเอาไปเติมมาดูนะครับว่าได้อะไรบ้างเนาะ อ่ะเข้าไปลองดูนะครับว่าได้อะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวรอรอดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปที่ quest สัตว์เลี้ยงอยู่ เดี๋ยวเรามาทำ quest สัตว์เลี้ยงเสร็จนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ตัวละครนี้ก็น่าจะต้องต้องรีนะฮะอันนี้คือจะเป็นที่ต้องที่ต้องรีดีนะครับก็ต้องมาทำใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจำกัดตัวเองไว้อยู่ที่ประมาณห้า ไอ ดี นะครับห้า ไอ ดี ต่อวันนะฮะ
บนท้องฟ้า
ก็ ไอ ดี นี้เสร็จเลยครับเดี๋ยวพอเวลยี่สิบสองผมก็จะเอา ไอ ดี หนึ่งมาเปิดเลยนะครับ ซึ่งก็จะเขาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำอยู่อย่างนั้นนะฮะถ้าไม่เป็น ไอ ดี ก็อาจจะเป็นตัวละครใน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าใน ไอ ดี นี่แหละแต่ว่าเป็นตัวละครอื่นนะครับ ก็ลองดูเราจะได้หรือเปล่าครับ ซึ่ง ไอ ดี ไอ ดี อ่า ตัวหลักนะครับ ตอนนี้ก็เวลหกสิบแล้วนะครับ ก็เริ่มจะตันแล้ว ไม่ได้ว่าพลังตันนะ <laughs> เริ่มแบบว่าเริ่มจะช้าแล้วนะครับ สำหรับการ อ่า อัพเวล อัพอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ status ต่างๆนะ ก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวใหม่ เอ้ย ตัวหลักด้วยนะ นะครับ โอเค
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว ยินดีด้วยคุณได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ เปิด quest สัตว์เลี้ยงร้อยนะครับ
ก่อนอื่นก็ใช้ไอเทมที่ได้มาเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะไป
อัปเกรดมันดูสิ
ที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่ถูกชะตากับผมมากๆนะครับ ก็คือขวาบนนะฮะ ขวาบนพอนเซล่านะครับ ผมขอกด บีวิ่งกลับเลยแล้วกันนะครับ ไปนะครับ ขวาบนพอนเซล่าครับ เราจะวิ่งเอาเลิกเอาชัยสักนิดหนึ่งนะครับ
ฮากรายินดีต้อนรับค่ะ เมืองหลวงแห่งอาณา
โอเค เดี๋ยวระหว่างวิ่งไปนะครับ ผมขออนุญาตกดเติมโค้ดแล้วกันนะครับ ผมหาโค้ดก่อนแป๊บนึง โค้ดก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นโค้ดเก่าก่อนนะฮะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องลอกนะฮะ อันนี้โค้ดเก่า เดี๋ยวรอโค้ดใหม่อันไหน ถึงโค้ดใหม่อันไหนผมแจ้งไปนะครับว่าอันไหนโค้ดใหม่เนาะ อ่า อันนี้ อันนี้โค้ด โค้ดไม่ถูก ก็หลายโค้ดหน่อยนะครับเพื่อน ไม่ได้กรอก <laughs> ผมไม่ได้กรอกไว้ตั้งแต่เริ่มนะครับ อ่ะ ก็จะมี ก็ดูไปนะครับ เผื่อใครเข้ามาดูใหม่ก็เผื่อพลาดโค้ดไหนไป อันนี้สงกรานต์นี่น่าจะหมดหรือยัง อ๋อ สงกรานต์ยังไม่หมดอีกเหรอ โค้ดสงกรานต์นี่ไม่หมด อันนี้อีกเหรอ เวลา ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับโค้ดแล้วก็มีวันสงกรานต์นะครับ เฮ้ย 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 โอ้ย อะไรเนี่ยมองหมด อ่า โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นโค้ดใหม่นะครับ เพื่อนๆ แป๊บนึงนะครับ ผมเปิดแป๊บเดียว แป๊บนึงนะฮะ เปิดหาแป๊บนึง ผมไม่ได้เซฟไว้นะ <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวเป็นโค้ดแรกก่อนเลยนะครับ อ่า โค้ดนี้ก็แจกที่ Discord นะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ เพิ่งแจกเมื่อตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า โอเคครับ โค้ดที่หนึ่งนะครับ Happy Run นะครับ Happy Rune หรือเปล่า R U N E นะครับ Rune สองสองแล้วกันนะครับ อ่านว่าอะไรช่างมันนะครับ <laughs> ไม่ต้องใส่ใจ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับโค้ดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับก็มีอีกทั้งหมด ห้าโค้ดใหม่นะครับ new code ไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ไปดูครับว่าได้อะไรบ้าง โอเคครับ โอเคเรามานอน ที่สุสานกัน เข้าไม่ได้วะเมื่อกี้เขาจะกดกระโดดทำไมเมื่อกี้เอ้ยมีคนมายืนตรงนี้ด้วยเหรอหรือ เอ็น พี ซี อ่ะ เอ็น พี ซี อย่าตกใจหมดนึกว่าคนในเวน นี่ครับนอนเปิดเลยนะฮะชิวๆจัดนะครับ โอเคนะครับ
เลือกสัตว์เลี้ยงด้านขวาเข้าไปในีรายการโปรดของเจ้าสิ
เราก็จะม เพจที่เปิด
เจ้าจะได้สัตว์เลี้ยงในรายการโปรดเป็นอันดับแรกเสมอ
อ่าของ normal นะครับ normal ก็จะเป็น ก็จะเป็นอ่าสามสิบนะครับตัวนะครับ ซึ่งผมจะเอาโซฮีใส่กับ ปลาหมึกตัวนี้แล้วกันนะครับ
ลองอัญเชิญสัตว์เลี้ยงดูสิ
คัส S นะครับก็จะเป็นซามูไรนะครับกับกวางแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นโซฮีนะครับกับ ปลาหมึกดีไหม หรือปลาหมึกดีหรือตัวนี้ดีเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเอ้ยเอาปลาหมึกก็แหละนะครับเหมือนกัน อ่าโอเคนะครับจะเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปเริ่มครั้งที่หนึ่งข้างล่างก่อนนะครับเป็นเคสเป็นเคสนะฮะเคสวิชาของเรา โอเคตอนนี้อยู่ที่ทีนาทีที่ห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมจะเริ่มเปิด อ่าคลาสด้านล่างด้านอ่าหรือว่าเป็น Legendary นะครับ ช่วงห้าโมงสามสิบเก้าเนอะเขาบอกว่ามันเป็นเคสนะฮะ <laughs> จะลองดูนะครับส่วนคลาส A นี่เราเปิดไปเลยนะครับ ได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นช่างมัน โอเคเปิดต่อเลยครับ ได้ตัว A ทุกตัวมาเถอะเออได้ตัว A หนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นถ้าให้เดาจะเป็นน่าจะเป็นโซฮีโอเคนะครับตามนั้นฮะตามคาด โอ้ ว้าว ทำไปเล่นไปเพื่อนๆ ผมว่าถ้าออกมาอย่างเงี้ยคลาส S มีออกแน่ดีเนี่ยในหีนะครับ ผมว่ามีออกอะคลาส S อะ ตอนนี้ทีที่สามสิบแปดแล้วนะ A ออกอีกแล้ว คิดดิ คิดดิว่าออกบ่อยไหม ทำมาเล่นไปอ่านนะครับนาทีที่สามสิบแปดนะครับเดี๋ยวรอนาทีที่สามสิบเก้านะครับ รอแป๊บหนึ่ง นาทีสามสิบเก้าเดี๋ยวผมอ่าโอเคครับนาทีสามสิบเก้าแล้วนะครับเริ่มฮะ ไปนะครับ หนึ่งตัวก่อนแล้วกันนะครับเป็นเคสนะ ตัวไปอีก สามเก้า โอเคไปครับห้าตัวนะครับจะกดได้สองทีนะครับห้าตัวโอเคไปครับรอบที่หนึ่งครับ ว่าไง โอ้โหรอบแรกก็เน่าเลย <laughs> เอารอบสองครับ น่าจะหมดหวังฮะ โอเคนะครับตามนั้น <laughs> มันไปออกไอตัวข้างบนไอตัว เอ หมดแล้วอ่ะโอ้โห
แค่กดสัตว์เลี้ยงก็สามารถส่งมันลงสนามหรือช่วยต่อสู้ได้แล้วนะ
ทำไปเล่นไปเล่นได้นะผมว่า เนี่ยเนี่ยเล่นได้นะโซฮีกับปลาหมึกเนี่ยแล้วเดี๋ยวมี เอ ออกมาสองตัวเลยนะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ตรงเป้าสำหรับเรานะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไอดีนี้ก็น่าจะไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องลบไอดีแล้วก็สร้างใหม่นะครับ ซึ่ง อ่ามันมันกดไงวะ มันกดไงวะ มันต้องกลับไปอ่าที่ร้านเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็ต้อง ลบไปเลยนะครับลบออกไปเลย พิมพ์ว่า yes ใช่ไหม ไอ้นี่ลบออกไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็สร้างใหม่นะครับ
ไปลุยกันเถอะ
แล้วก็สร้างใหม่แล้วก็เล่นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเฉพาะตอนที่สุ่มสัตว์อย่างเดียวแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาครับเพื่อนๆอ่าปั้นตัวอ่าปั้นตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ก็เหลือแค่ quest จบก็คือแล้วก็สุ่มเลยนะครับ มันการไม่เสียเวลา โอเค
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว มาดูสัตว์เลี้ยงของเจ้ากัน
อ่ะดูกันครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคไปครับผมจะสุ่มเลยนะไม่
ยินดีด้วย เลือกสัตว์เลี้ยงด้านขวาเข้าไปในรายการโปรดของเจ้าสิเจ้าลองอัญเชิญสัตว์เลี้ยงดูสิ
ไม่ล้ำละไม่ล้ำละ ไม่ล้ำแล้วไม่ล้ำแล้ว ขออนุญาตเปิดไปเร็วๆแล้วกันนะครับผมจะข้ามการเปิดอนิเมะไปเลยนะข้ามการเปิดไข่ไปนะครับข้ามอนิเมะการเปิดแบบ อ่าที่มันโชว์ไข่กระดุกกระดิกกันเนาะ กดแล้วมันข้ามได้ไปเลยนะครับได้ไม่ได้ก็ช่างมัน อ้าว กดที่หนึ่งเวยนะ อืม อ่าได้ตัว เอ มาหนึ่งตัวนะครับ โอเคไปครับอ่างอ่างล่างที่หนึ่ง เฮ้ย โอ้ยนึกว่ามี เห็นภาพอย่างนี้ตกใจ โอเคครับตัวที่สองก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นะฮะยังไม่ได้ยังไม่เป็นวันของเรานะครับโอเคก็เดี๋ยวไปฮะไปดูตัวที่สามครับว่าจะได้หรือเปล่าได้หรือไม่ได้ไปดูตัวที่สามนะครับ อ่าโอเคครับก็กลับเข้ามานะครับ ไอ ดี ตัวที่สามนะครับ ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วนี่แค่ตัวที่สามนะ แต่มีคนในกลุ่มที่เขาทำไปยี่สิบสองรอบผมเขาทำกันได้ไงไม่เหนื่อยอะแล้วก็ว่าง
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว
ยืนตรงนี้แหละยืนแม่งตรงนี้แหละ
มาดูสัตว์เลี้ยงของเจ้ากัน ยินดีด้วย เลือกสัตว์เลี้ยงด้านขวา เข้าไปในรายการโปรดของเจ้าสิ เจ้าจะได้สัตว์เลี้ยงลองอัญเชิญสัตว์เลี้ยงดูสิ
อืม ตัวเดิม อ่ะอัญเชิญก่อนแล้วค่อยไปนี่แล้วกันนะเพื่อน ยี่สิบสี่ข้ามอนิเมะไปเลยครับ อ่ะข้ามไปเลยครับ ไปครับ อืม พอได้ A แล้วก็อยากไปข้างล่างต่อเลยปะในใจก็อยากไปข้างล่างต่อเลย ไม่อยากสุ่มให้หมดอ่ะ เดี๋ยวลองตัดตัดตัดดวงสักที อ่ะลงล่างเลยครับตัดดวงไปทีนึงละ ผม ชอบจริงตอนมันค้างเนี่ย โอเคนะครับโอ้โห นั่งทำแบบ ประมาณยี่สิบสิบสิบยี่สิบนาทีได้นะครับแต่ว่ามากดปั๊บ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 หายไปนะครับ นะ <laughs> ครับอ่ะโอเคครับอีก สองทีนะครับอีกสองทีนะครับผมก็จะหลุดพ้นแล้ว <laughs> เป็นคลิปที่เหนื่อยมากเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับตัวละครที่สี่ครับไปครับ มาครับเออเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยนะแต่ก็ทำนะฮะ เราน่าจะควรขอเป็นทำโดย แอล ดี Player ดีกว่านะฮะไม่ไหวแล้วผมเริ่มเพลียแล้ว
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว
โอเครอบนี้ผมขอไปรอบสุดท้ายแล้วกันนะฮะผิดสัญญาเป็นไปครั้งหนึ่งครับขออภัยด้วย
มาดูสัตว์เลี้ยงของเจ้ากันยินดีด้วยคุณได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วเลือกสัตว์เลี้ยงด้านขวา
ผมไม่ไหวแล้วจริงๆเพื่อน
เข้าไปในรายการโปรดของเจ้า ลองอัญเชิญสัตว์เลี้ยงดูสิ
ผมจะลองแบบนี้ดูนะ แป๊บนึงนะผมจะลองแบบนี้ดู เอาลืม ไม่นะผมจะลองแบบนี้ดูแป๊บนึงได้ A สักตัวก่อนอ่ะโอเค A หนึ่งตัว ปึ๊บไปเลยครับ โอ้โห หายไปกับตาความเหนื่อยกูนี้ ความเหนื่อยที่ทำมา <laughs> โอเค โอเคขออภัยครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ครบห้ารอบนะครับ เหนื่อยจริงนะครับ เดี๋ยวผมต่อไปผมคงต้องไปทำใน แอล ดี Player แหละนะครับ แยกอ่า แอล ดี Player ทีเดียวแล้วก็ทำทีเดียวเลยนะครับ ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะครับ อ่ะรอบนี้ก็ขออภัยอ่าวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ครบนะฮะ ไม่ครบตามที่ ตั้งเป้าไว้ว่าจะเอา ให้ครบอ่า ห้ารอบนะครับ อ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็อย่าลืมเอาโค้ดใหม่ๆไปใส่กันด้วยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MHUb เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ